สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
มีไหมนะไปเก้าเก้า
อ๋อ เดี๋ยวให้ป้าถ่ายดีกว่า
น้องเมเดพาเรามาลงตรงไหนเนี่ยไข้ก็ขึ้น
นี่ เขาเขาให้กินขนมหวานเหรอ
จ้าไข่ขึ้นให้กินขนมหวานค่ะบอก
โอ้พอดีมาแรงเซตโตบานนี่อ้าวน้องเมย์เขาถ้าฉีดเข็มสองมานี่เขาให้กินขนมหวานเหรอ
เมย์กินเป็นประจำเลยก็เลยไม่มีปัญหานี้นะตาย
อ๋อ ไปค่ะ
ไป
นี่ โอ้โห
อุ๊ยน้ำมนต์น่าจะชอบแล้วเนี่ย
โอ้พิซซ่าด้วย
ใช่
ว้า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story
สองถาดร้อยยี่สิบเก้า
วันนี้นะคะเราก็มาแวะร้านนี้นะคะ
นี่
เพราะว่าคุณหมอบอกให้ป้าแตนไปกินของหวาน
นี่อะไรเนี่ย
บ้าง
บ้า
ขาไก่เหรอ
เออ
เป็น
อะไรเนี่ย
แต่คิดมาเห็นป้ายแล้วคิดว่าน้ำน้ำมนต์น่ะน่าจะชอบ
ขาหมู อ๋อ นี่ไงคุโรบูตะขาหมูเยอรมัน
นี่ป้าน้ำมนต์ชอบแบบนี้
น้องแอนน่าจะชอบแบบนี้
อืม อืมอืมอืม
หมอเขาบอกว่าให้คนอื่นกินแทนแล้วป้าจะความดันขึ้นได้ไหม
มีคอมเมนต์บอกมาว่าป้าป้าต้องกินเบียร์นะว่างั้นเอ้า
เอา
ไปใหญ่เลย
กินกาแฟไม่ได้เหรอ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
เออเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ขนมไม่ใช่น้ำหวานก่อนนอนก็กินเบียร์
เพราะว่างั้นแต่ป้าไม่เคย
อ๋อเขาว่า ไอ้วันละแก้ว
แก้ว
เออ
ฝากเข้าไปดูช่วงนี้คนน้อยพอดี
นี่คนน้อย
นี่เที่ยวนี้คนน้อย
กินอะไรดีพี่น้อง
เดี๋ยวมาดูมาดูค่ะ มาดู
เราก็ไม่รู้จะกินอะไรดี
ว่ามีอะไรบ้าง
โอ้
ก็หวานนะคิดว่าน่าจะหายจากความดัน
อันนี้ยิ่งไม่ชอบใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อ ป้าไม่ชอบหวานเหรอ
เนี่ยไอ้ฝอยๆเนี่ยไม่ชอบเลย
แล้วช็อกโกแลตล่ะ
ถ้ากินอะไรที่มัน
นี่
ร้านนี้เป็นร้านที่เปิดใหม่เนาะ
ร้านร้านประจำน้องเมย์ใช่ไหมนี่
ร้านเปิดใหม่ร้านประจำครับผมมามา
แล้วเค้กกล้วย
อ๋อ
ซื้อบ่อย
หอมล่ะ
เอาเค้กกล้วยหอมกินได้
ร้านประจำร้านประจำ
น่าจะเค้กกล้วย
โอเค
ร้านนี้
หอม
เค้กกล้วยหอมแล้วกัน
ทำอร่อย
กล่องหนึ่ง
โอเค
เราฝากน้ำมนต์ไหม
นะ
น้ำมนต์นี่กินได้ทุกอย่าง
น้ำมันกินได้ทุกอย่าง
ชิฟฟ่อนก็มีนะคะชิฟฟ่อนใบเตย
อืม งั้นก็ไม่ไม่กิน อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เนยสด อันนี้เค้กทอฟฟี่เค้ก
เนยสด
ก็
อืม
อืม
แบบเหมือนพวกถั่วถั่วหิมพานต์กับคาราเมล
อ๋อ
แล้วก็มีกลิ่นกาแฟนิดนึง
อ๋อเค้กกล้วยหอมนี่แหละ
อืม
กินง่ายเพราะมันคุ้นปากเราด้วยเราเคยได้ยินชื่อ
เอากล้วยหอม
ไม่อยากเปลี่ยนรสชาติบ้างเหรอ
อันนี้ก็ขนมไข่ ขนมไข่
ขนมไข่โอ้สมัยโอ้เขาขนมไข่ด้วย
ให้ตาชาญเอาไปฝากยายสมควรเลย
อ่
เออ
เออ เพราะว่ายายสมควรนี่
า
พบรักเนี่ยขนมไข่นะ
ขนมไข่
อืม
อ่า
ผมรักขนมไข่
ทีนี้เอาไปเอาไปเอาไป
ไข่สองกล่อง
คนละสองกล่อง
มีตะกร้าไหมมีตะกร้า
ไม่เดี๋ยวซื้อ
นี่ของก็ได้ครบแล้ว ขนาดขนาดบอกว่า ไม่เป็นไร น้องเมย์อยากได้ขนม ดูดู
เอาไปเพิ่มความดัน
ดู ดู
ก็บอกว่าให้กินขนมหวานไม่ใช่เหรอก็ก็จัดเต็มไง นี่ทางเอาหน้าตายขึ้นไปก่อน
ขึ้นก่อน
เราไว้ข้าง
อันนี้เมื่อกี้นะคะ ป้าได้จากร้านมา
อ
อืม
มันเหืมือนกับว่า
ม
อ่า เป็นอ่างเปา
อ่างเปา
อ่างเปาแบบเหมือนซองเงินในช่วงเทศกาลตรุษจีน
อ๋อ
อ่าป้า
อืม
แล้วมีเงินไหม
ป้าก็ลองแกะดูว่าเขาให้อะไรมา
อ๋อ แกะดูว่าเขาให้อะไร
มันเป็นอ่างเปา
น้าต่ายบอกน้าต่ายจะชิมแล้วไม่ไหว
อ่าใช่
เห็นแต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แป๊บๆ
หิว
แล้วเข้าไปซื้ออีกรอบ
เห็นที่สองห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาบอก
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเบลลินี่
อ๋อด้วยเป็นที่ซื้อแบบ
เบลลินี่
อันนี้ไหม แบบนี้ไหม
อ่างเปา
ฮะชิ้นที่สอง
เนี่ย
แบบนี้
ได้เลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แบบนี้
แต่ต้องซื้อชิ้นแรกก่อนใช่ไหม
ก็ก็คือเราได้ซื้อตัวนี้แล้วเนาะ
ใช่
นี่ครั้งต่อไปใช่ไหม
ใช่ นี่ไงมันน่าจะเป็นแบบ
ครั้งต่อไปนำมาใช้ได้ใช่ไหม
อันนี้มั้ง อันนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่ครับผม
ใช่น่า
อ่า น่าจะเป็นแบบนี้อ่ะ ขนมแบบ
นี่ไง
อืม
นี้มันจะเป็นสิชิ้นที่สอง นี่ไง
นะ
อื
นี่ไง
ม
เป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
มันจะเป็น
อืม
ชิ้นแรกชิ้นที่สอง
นี่มันจะเป็นแบบนี้
เมื่อกี้ป้าเหมือนเหมือนเหมือนเลือกเมื่อกี้เลือกไม่ค่อยถูกนะแต่ว่าน้าต่ายให้ไอเดียว่าอะไรนะ
อ๋อ ขนม ขนมไข่
ทำไมต้องเป็นขนมไข่ด้วย
เออ ไอเพราะว่าตาชาญน่ะจีบยายสมควรน่ะมีขนมไข่อันนึงมันจะเป็นก้อนเล็กๆช่วงนั้นขายก้อนละบาทหรือห้าสิบตังค์นี่แหละ
อ่า
ตาชาญน่ะ
อืม
ไปพร้อมเพื่อนหลาย ๆ คนก็ไม่ให้นะ อยู่ในกระเป๋ากางเกง
ครับ
แล้วก็ล้วงมาให้แค่ยายสมควรคนเดียว
โอ
ไม่มีอันเดียวอ่ะ
้
คีแกบอกว่าแกไปจีบแกสมควรจีบแม่ป้าน่ะ
อ่า
อ่า
ไปทุกครั้งทุกครั้งก็จะมีขนมไข่นี่ติดไปตลอด
ใช
ครับ
บางทีก็แบนบ้างนั่งทับบ้างอะไรอย่างเงี้ยปั่นจักรยานไป
่ เออ เพราะจากกระ
ก็เลยเอาความคิดที่ดีอ่ะโอเค
อืม
เออ
เราก็เลยจัดไปค่ะทุกคน
จัดไปป้าแตนเลยจัดให้สองกล่อง
ขนมไข่
อืม
ก็คือเอาไว้ให้ยายสมควรสองกล่อง
ใช่
ก็เอาไปให้ตาชัน
ให้ตาชาญต้องให้ตาชาญเอา
จัดการเอา
เอาไปให้ยายสมควรให้วันละอัน
อ
ให้วันละชิ้น
ื
ก็ต้องทำเหมือนตอนที่จีบอะสินะ
ม
ใช่
ตาย
เอาให้ตาชา
ใช่ไหม
เออ
ถ้าให้เป็นกล่องมันก็ไม่ได้สิ
ครับครับ
เดี๋ยวได้ยายสมควรอิ่มก่อน
ก็ต้องให้มันแบนเหมือนความทรงจำเก่าด้วย
เออใส่กางเกงใส่กระเป๋ากางเกงแล้วเอาให้เอาไปให้ทุกวันทุกวัน
สมัยนี้มันเปลี่ยนยุคแล้วไงมันก็ไม่ต้องแบน
อืม
อืม
เอาใส่กล่องมันใหญ่กว่าเดิม
ไม่บางทีขี่มอเตอร์ไซค์ไปใส่กระเป๋ากางเกงไง
วันนี้ก็
ครับ
เราเอาขนมให้ยายสมควรให้ตาชาญดีกว่าให้อีพ่อไปอีพ่อไปฝากอีแม่พี่น้องเลย
ไง เออใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปถามตาชาญว่าได้ขนมไข่เนี่ย
อีพ่อไปฝากอีแม่
ตาชาญจะเอาไปให้ใครไหม
อืม
อื
ต้องไปถามตาชาญอีก
ม
ต้องบอกแกก่อนนะ
เออ
อย่ากินหมดนะพ่อ
ไม่หรอก ยายสมต้องไปถามตาชาญแบบเซอร์ไพรส์ไงว่าตาชาญมีเอ่อเห็นขนมไข่แล้วนึกถึงใครเป็นคนแรก
อ๋
อื
อ๋อ
อ
อ๋อ
ม
จะยังเหมือนเดิมไหม
แล้ว
เอาถ้าถึงนึกถึง
แล้วแล้วถ้าหากมันก็ตอบว่านึกถึงตัวเอง
ก็ส่งซิกไว้ก่อนสิ
ส่งซีไปก่อน
ส่งซื้อไปก่อน
เออ
ไม่กำลังกลัวว่าแกจะพูดว่าคิดถึงน้ำมนต์กับน้อง
อ๋อ โอเค
เออ
โอม
ไม่ไม่ใช่ ถ้าน้ำมนต์เนี่ย ถ้าเป็นยายสมควรถ้าคิดถึงน้ำมนต์เนี่ยต้องต้องเป็นมะขามเปรี้ยว
อ๋อ
มะขามเปรี้ยวยายจะคิดถึง
หมดมะขามเปรี้ยว
คิดถึงน้ำมนต์
ผ่าแล้วมนทั้งอะไรก็เจ็บบันเนี่ยกินหมดเลยนะ
อืม
กินหมดเลยนะ
เพราะว่าน้ำมนต์นี่เป็นเด็กแบบ
อืม
เอ่ออาหารการกินแบบเด็กๆช่วงนั้นมันเยอะ
อันนี้ก็
ครับ
แกจะเดินไปกินมะขามเปรี้ยวที่ต้นใต้ไอ้ที่ต้นใหญ่ๆหน้าบ้านยายรองอ่ะ จะเดินไปเก็บเลี้ยงง่ายเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายกินง่าย
อืม
เราก็จะเตรียมเตรียมขนมนะคะไว้ให้พ่อ
สำหรับน้ำมนต์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปให้แม่พี่น้องเลย
กลับไปคุยไป
เราจะเกิดอะไรขึ้นก็
กลับไปคุยไปว่า
พี่เน่งจีบหนูด้วยขนมอะไรนะ
เอ้า
ฮะ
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 เฮ้ยฮะฮะเฮ้ยนี่งงๆกันอยู่อ่ะนี่ตั้งคำถามมา
มีด้วยเหรอ
ไม่มี
มี
อ้าว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีถามไปงั้นเลย
เอ้า
อ่า
ผมก็อึ้งเลย
หาประเด็นอ้าวหาประเด็น
เฮ้ย จะลืมอะไรหรือเปล่าผมคิดในใจ
อ้าวหาประเด็นแล้ว
เอ้าเอ้า
หาประเด็น
เนี่ยเมย์นี่เล่นเล่นแรงนะเนี่ย
เล่นแรงเล่นแรงนะคะ
คือให้ทุกอย่างไงแบบว่า
เออ
มีอะไรก็ให้หมดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเลยจำไม่ได้
จะจำไม่ได้
ก็เลยไม่มีอะไรพิเศษจำไม่ได้อะ
จะจำไม่ได้
มันพิเศษทุกอัน
แต่มีสิ่งหนึ่งที่พี่เด่งเคยบอกว่าเหมือนเหมือน
อืม เขาเขาเออถั่วถั่วถั่ว
เหมือนมีเมย์เคยให้ของกินเขาอย่างหนึ่งแล้วเขาประทับใจ
อ๋อ
อ๋
เออ
ก็เลย
อ
ก็คือถั่วและ
นึกถึง
ถั่วญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
คือคนตอนนั้นคือเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆแล้วกำลังทำทำงานอยู่แล้วทีนี้เนี่ยอยู่ดีเหมือนไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่อยู่ดีอ่ะอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ยื่นมาอย่างเงี้ยผมก็เอ้าอะไรยื่นมาที่ปากเลยอะ
มัน มันละมันเป็นของเหลือ
อ่า เอาปิดจ็อบปิดจ็อบ
พี่เน่งอะ
ปิดจ็อบเป็นของเหลือ ปิดจ็อบเลย
ไม่ใช่เป็นของเหลือแบบ
ปิดจ็อบเลย
ไม่ใช่ว่าเป็นของเหลืออะไรนะ แบบ เออ น้องเมย์กินก็อยากให้คนที่เขาชอบกินด้วย
อ๋อ
ผมก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าของป้าเนี่ย
เออ
ลุงลุงจีบป้าแรกๆเนี่ยไม่เหมือนใครนะ
อืม
น้ำอ้อย
ฮะ
อ๋อ
น้ำอ้อยหนึ่งถุง
เอาเป็นน้ำอ้อย
อืมจิบแล้วหวานติดเลย
โอ
โอ้
ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน
จบ
เออ น้ำอ้อย
น้าตาย
สวัสดี
มัน
น้าตายน้าตาย
ค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะ
เออ
จีบด้วยหมากฝรั่ง เพราะว่าใส่ฟันปลอมไว้ เขาบอกว่าถ้าจีบด้วยหมากฝรั่งแล้วเคี้ยวฟันปลอมมันติดมันก็เลย
โอ้
เออประหยัด
อ๋อ
ฮะ จะให้น้าต่ายซื้อฟันปลอมใหม่
ไม่ไม่ตอนนั้นใส่ฟันปลอม
ครับ
อ๋อ
ฮะแต่ใส่ฟันปลอมเลยบอกเฮ้ย
ใส่แล้ว
โอเคครบละ
พอแต่งงานเสร็จแล้วก็คือทิ้งเลย
ครบแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.